สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .2 นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ได้แก่ สมุดดินสอและยางลบให้พร้อมก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนไปเที่ยวป่ากันนะคะ ซึ่งมีสัตว์ต่างๆ ชนิดมากมายเลย เราไปดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ไปดูที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวที่นอนอยู่บนโขดหินนักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นตัวอะไร ได้แก่เสือนั่นเอง แล้วเสือ นักเรียนคิดว่า ตรงกับมาตราแม่ใดคะ แม่กอกา เพราะว่าคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวใหญ่ๆ มีจมูกยาวๆ ได้แก่ตัวอะไรเอ่ย ช้างนั่นเอง ช้างคำนี้มีตัวสะกดใช่ไหมคะ ซึ่งมีงองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าช้าง ตรงกับมาตราแม่กงนั่นเองค่ะ ช้าง แล้วช้างกินอะไรเป็นอาหารคะ ช้างกินอะไรเอ่ย ด้านข้างเลยนั่นก็คือ อ้อยนั่นเอง อ้อย ตรงกับมาตราแม่อะไรคะ ตรงกับมาตราแม่เกย เห็นไหมคะว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเอง ต่อไปค่ะ มาดูที่กำลังเลื้อยอยู่บนไม้ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นตัวอะไร นั่นก็คือ งูนั่นเอง งูตัวนี้มีสีอะไรคะ งูตัวนี้มีสีเขียว ดังนั้นตัวนี้จึงเป็นงูเขียวนั่นเอง งูเขียวมี2พยางค์ใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่า งูและคำว่าเขียว คำว่างูมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี ดังนั้นตัวนี้อยู่ในแม่กอกา และคำว่าเขียว มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้ตรงกับมาตราแม่เกิมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูที่เรือ นักเรียนเห็นอะไรคะ ที่สามารถกินได้เลยนั่นก็คือ ข้าวหลามนั่นเอง ข้าวหลามมี2พยางค์เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือคำว่าข้าวและคำว่าหลาม คำว่าข้าวคำแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าข้าวอยู่ในแม่เกิลนั่นเองค่ะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าหลาม คำว่าหลามมีมอม้าเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กลมนะคะ ต่อไป แต่เอ๊ะ สีของภาพยังไม่ค่อยจะชัดเจนเลยใช่ไหมคะ นักเรียนมาช่วยครูระบายสีกันดีกว่าค่ะ อันไหนที่ยังไม่มีสีบ้างคะ ไปดูที่สัตว์ที่มีคอยาวๆตัวสูงๆนั่นก็คือ ยีราฟ ต่อไปค่ะ เห็นมุมด้านล่างไหมคะด้านล่างงูจะมีพุ่มดอกไม้อยู่ นั่นก็คือดอกไม้แต่ดอกไม้เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือบุปผานั่นเองค่ะ และบนเรือนักเรียนเห็นไหมคะ บนเรือมีเด็กชายนั่งอยู่บนเรือแต่จะพายเรือเราต้องมีอะไรคะต้องมีชูชีพเพื่อกันการจมน้ำใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่าชูชีพ และอยู่บนใบบัวสุดท้ายอยู่บนใบบัวนั่นก็คือ กบนั่นเองนักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำที่เราระบายสีลงไปเนี่ยออกเสียงเหมือนตัวอะไรคะ ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้ แล้วอยู่ในมาตราแม่อะไรคะเราจะได้เรียนต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนแม่กงแม่กลมแม่เกยแม่โกบและแม่กกมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนแม่กบกันนักเรียนจะต้องช่วยเด็กสองคนนี้ผ่านด่านแม่กบไปให้ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ แม่กบนักเรียนคิดว่าแม่กบพยัญชนะอะไรคะที่เป็นตัวสะกด รูปนี้เป็นรูปใบไม้ใช่ไหมคะนั่นก็คือตัว บอใบไม้นั่นเอง ดังนั้นบอใบไม้เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา แล้วนักเรียนคิดว่ายังมีตัวอะไรอีกคะที่ ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้แต่ไม่ได้เป็นตัวใบไม้ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ภาพแรกเป็นภาพปลา ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นปอปลา ต่อมาค่ะ เป็นภาพพานใช่ไหมคะดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นพอพาน ต่อมาค่ะ เป็นภาพฟันตัวนี้ต้องเป็นฟอฟันสุดท้ายค่ะ พอสำเภา ดังนั้นนะคะปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราแม่กบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและมีปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่มีเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนั่นเองค่ะ เราจะได้เรียนรู้คำต่อไปนะคะว่าคำที่ลงท้ายด้วยเหล่านี้เป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนักเรียนต้องมาแยกองค์ประกอบของคำกันก่อนนะคะ นักเรียนมาดูภาพแรกกันค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรนะที่อยู่ในน้ำหรือว่าอยู่บนใบบัวได้ นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ เป็น กบนั่นเอง แล้วกบ มีพยัญชนะต้นคือ กอไก่ ตัวสะกดคือตัวอะไรคะ บอใบไม้นั่นเอง แล้วสระที่ใช้ล่ะคะ เราใช้สระโอนั่นเองค่ะ แล้วคำว่ากบมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ กบ อ่านว่า กบ คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้จำได้ไหมคะคำว่าอะไร เป็นพุ่มดอกไม้ใช่ไหมคะ คือภาพดอกไม้ แต่เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า บุปผานั่นเองค่ะคำว่าบุปผามีสองพยางค์ครูก็จะแยกเป็นคำว่าบุบและคำว่าผา เรามาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าบุบพยัญชนะต้นคือบอใบไม้ ตัวสะกดออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้ แต่ตัวสะกดในนี้คือตัว ปอปลา สระที่ใช้นั่นก็คือ สระ อุนั่นเองและก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะคำว่าผา พยัญชนะต้นคือผอผึ้ง แล้วคำนี้มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งเราใช้สระอานั่นเอง แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ อ่านพร้อมกันนะคะ บุปผา อ่านว่า บุปผา คำต่อไปค่ะคำนี้คือ เสื้อชูชีพใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเคยใส่บ้างแหละ ที่เวลาเราไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ เราต้องมีเสื้อชูชีพเพื่อป้องกันการจมน้ำนะคะ ไปดูกันค่ะคำนี้คือ ชูชีพ มีสองพยางค์เหมือนกัน โดยครูก็จะแบ่งเป็นคำว่าชูและคำว่าชีพ มาดูคำแรกนะคะคำว่าชู พยัญชนะต้นคือ ชอช้างคำนี้ไม่มีตัวสะกด และอยู่ในแม่กอกาใช่ไหมคะ สระที่ใช้ก็คือ สระอู และก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ต่อมาค่ะคำว่าชีพ พยัญชนะต้นคือ ชอช้าง ตัวสะกดก็คือพอพานเห็นไหมคะ พอพานออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนเสียงบอใบไม้ และสระที่ใช้ก็คือ สระอี แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ มาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ชูชีพ อ่านว่า ชูชีพ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีคอยาว เราเรียกว่า ยีราฟ ยีราฟมีสองพยางค์เหมือนกันค่ะ ครูก็จะแบ่งเป็นคำว่า ยีและคำว่าราฟ มาดูคำแรกก่อนนะคะ คำว่ายี พยัญชนะต้นคือ ยอยักษ์ มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้อยู่ในแม่กอกา แล้วก็ใช้สระอี แล้วก็ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาค่ะคำว่าราฟ คำว่าราฟพยัญชนะต้นคือ รอเรือ ตัวสะกดที่ใช้ก็คือฟอฟัน สระอา แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ยีราฟ อ่านว่ายีราฟ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนการแยกองค์ประกอบของคำมาแล้วนะคะ คราวนี้ครูจะพานักเรียนมาอ่านคำที่มีแม่กบเป็นตัวสะกดกันค่ะ นักเรียนมาดูที่ภาพนี้กันเลยนะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นเด็กชายที่อยู่ด้านล่างไหมคะ อยู่ใต้โต๊ะเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังเล่นซ่อนแอบใช่ไหมคะ นักเรียนลองเขียนคำว่าซ่อนแอบลงในสมุดสิคะว่าจะถูกเหมือนกับที่ครูเขียนหรือเปล่า ไปดูกันนะคะ ซ่อนแอบ อ่านว่า ซ่อนแอบ มาดูที่คำแรกคำว่าซ่อน มีนอนหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเอง ส่วนอีกคำหนึ่งคือคำว่าแอบ คำนี้มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ คำว่าแอบคำนี้จึงเป็นคำที่สะกดตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพผลไม้ นักเรียนคิดว่าคือผลไม้ชนิดใดคะ นักเรียนต้องเขียนลงในสมุดตัวเองด้วยนะคะว่าคืออะไรเขียนถูกไหม ไปดูกันนะคะว่าจะเขียนถูกเหมือนกับครูหรือเปล่า คำนี้คือสับปะรด สับปะรด อ่านว่าสับปะรด เห็นไหมคะคำแรกคำว่าสับ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ที่ตรงตามมาตราด้วยคำที่สองไม่มีตัวสะกดคำว่าปะจึงอยู่ในมาตราแม่กอกา และคำสุดท้ายคำว่ารถ มีดอเด็กเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองค่ะ ไปดูคำต่อไปเลยนะคะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพถ่ายใช่ไหมคะที่มีกรอบรูปดังนั้นภาพนี้จึงเป็น รูปภาพนั่นเองรูปภาพอ่านว่ารูปภาพ มีสองพยางค์นะคะมีคำว่ารูปและคำว่าภาพ คำแรกคำว่ารูปมีปอปาเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้ดังนั้นคำว่ารูปจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรา และอีกคำหนึ่งคือคำว่าภาพมีพอพานเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้เหมือนกันดังนั้นคำว่าภาพจึงเป็นมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คุณภาพนี้เวลาคุณแม่ทำกับข้าวใช่ไหมคะคุณแม่จะต้องใช้สิ่งนี้ในการทำกับข้าวนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ อย่าลืมเขียนลงในสมุดตัวเองด้วยนะคะ ดังนั้นภาพนี้จึงเป็นภาพทัพพี ออกเสียงพร้อมกันด้วยนะคะทัพพีอ่านว่าทัพพี มาดูคำแรกกันค่ะคำว่าทับ มีพอพานเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าทับจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรา และคำว่าพีไม่มีตัวสะกดคำนี้จึงอยู่ในแม่กอกานั่นเอง ต่อไปค่ะ สิ่งนี้คืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ เวลาที่เราต้องการจะอุ่นอาหารเราจะใช้สิ่งนี้ในการอุ่นอาหารเพื่อความรวดเร็วใช่ไหมคะ ดังนั้นภาพนี้คือ ไมโครเวฟ ไมโครเวฟนะคะ อ่านว่า ไมโครเวฟอย่าลืมออกเสียงพร้อมกันด้วยนะคะ คำนี้มี3พยางค์กันเลยมาดูที่พยางค์แรกก่อนนะคะคำว่าไม ไม่มีตัวสะกดดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กอกา คำที่สองคำว่าโครไม่มีตัวสะกดเหมือนกันใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในแม่กอกาเช่นกัน คำสุดท้ายคำว่าเวฟมีฟอฟันเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนตัวบอใบไม้ ดังนั้นคำนี้คำว่าเวฟอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไป ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพท้องฟ้าใช่ไหมคะท้องฟ้าที่สดใสมากเลยท้องฟ้าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่านบ อ่านว่านบออกเสียงพร้อมกันนะคะนบอ่านว่านบคำนี้มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะคำนี้ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตราเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราได้รู้คำที่ลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบไปหลายคำแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะพานักเรียนเล่นเกมโยนห่วงกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูก่อนว่าคำที่ครูให้มาจะเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไร ไปดูคำแรกเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันนะคะ มะแลงสาบ เราจะเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ มะแลงสาบเห็นไหมคะ สาบออกเสียงมาตราตัวสะกดแม่กบที่ตรงตามมาตราด้วย ดูคำต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า ปรารภเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้ยังไงคะ ไปดูกันค่ะ ปรารภคำว่ารบออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้ใช่ไหมคะ แต่มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้จึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเอง ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า โทรศัพท์ อ่านพร้อมกันนะคะ โทรศัพท์ แล้วคำนี้นักเรียนเขียนเป็นคำที่ถูกต้องถูกไหมคะ ไปดูกันเลยนะคะ โทรศัพท์เห็นไหมคะคำว่าศัพท์ คำว่าศัพท์อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ซึ่งมีพอพานเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้จึงอยู่ในแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ คำสาป แล้วนักเรียนเขียนคำนี้ถูกต้องไหมคะ ไปดูกันเลยนะคะ คำสาปเห็นไหมคะคำว่าสาบมีปอปาเป็น ตัวสะกด ดังนั้นคำว่าสาบจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่มีปอปาเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า ตู้เซฟ แล้วเราเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้ยังไงคะ ไปดูกันเลยนะ ตู้เซฟ เห็นไหมคะคำว่าเซฟจะมีฟอฟันเป็นตัวสะกด เสียงพยัญชนะท้ายก็จะออกเสียงเหมือนตัวบอใบไม้นั่นเอง ดังนั้นคำว่าเซฟก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนการอ่านและเขียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบไปแล้วนะคะ ครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนความรู้ โดยการนำคำเหล่านี้มาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กันนะคะ ซึ่งมีคำว่าอะไรนั้นนักเรียนมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกค่ะคำว่าลาบ นักเรียนเห็นไหมคะคำนี้เสียงพยัญชนะท้ายออกเสียงเหมือนบอใบไม้ แต่มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด คำต่อมาค่ะคำว่าเคารพ คำว่ารบมีพอพานเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้ ต่อมาค่ะคำว่าธูป คำว่าธูปคำนี้ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้เหมือนกัน แต่มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำต่อมาค่ะคำว่าศพ คำนี้มีพอพานเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้เหมือนกัน คำสุดท้ายค่ะคำว่าโลภ คำนี้มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนเสียงบอใบไม้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาช่วยครูนำคำเหล่านี้มาเติมลงในประโยคเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กันนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ คุณย่านำดอกไม้ จุดๆๆเทียนไปบูชาพระ นักเรียนคิดว่าเราจะนำอะไรไปบูชาพระกันคะ ลาภ เคารพ ธูป ศพ หรือโลภ นั่นก็คือ ธูปนั่นเองค่ะ นักเรียนมาอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ คุณย่านำดอกไม้ ธูปเทียนไปบูชาพระ ประโยคนี้นะคะ คุณแม่แต่งชุดดำไปงานเผา เผาจุดๆๆเผาอะไรคะ ลาภ เคารพ ธูป ธูปเราไปแล้วใช่ไหมคะ ศพ โลภ ถ้าใส่ชุดดำใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องไปงานอะไรคะ งานศพนั่นเอง นักเรียนมาอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ คุณแม่แต่งชุดดำจะไปงานเผาศพ ต่อไปเลยค่ะ เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียน หัวหน้าจะบอกให้นักเรียนทุกคนไหว้แสดงความจุดจุดจุด เวลาที่ครูจะเข้าห้องใช่ไหมคะ จะมีหัวหน้าสั่งนักเรียน แสดงว่าเป็นการแสดงความเคารพนั่นเองค่ะ ดังนั้น เราจึงเติมคำว่าเคารพลงไป อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียน หัวหน้าจะบอกให้นักเรียนทุกคนไหว้แสดงความเคารพ ต่อไปเลยค่ะ คนจุดจุดจุดคือคนที่ไม่รู้จักพอ ต้องการได้สิ่งต่างๆมาเป็นของตนตลอดเวลา คนที่ไม่รู้จักพอ เขาจะเรียกว่าเป็นคน โลภนั่นเอง เรามาอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ คนโลภคือคนที่ไม่รู้จักพอ ต้องการได้สิ่งต่างๆมาเป็นของตนตลอดเวลา สุดท้ายค่ะ เขาได้โชค จุดจุดจุดเพราะเขาได้สิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน โชคต้องมาพร้อมกับอะไรคะ โชค ลาภนั่นเอง เรามาอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เขาได้โชค ลาภ เพราะเขาได้สิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน จนถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถผ่านด่านแม่กบไปได้แล้วนะคะ ซึ่งด่านต่อไปก็คือแม่กนนั่นเอง นักเรียนจะได้เรียนในบทเรียนถัดไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากการเรียนในวันนี้ นักเรียนคิดว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด โดยภาพที่ 1 นักเรียนมีความเข้าใจแล้ว ภาพที่ 2 ยังมีข้อสงสัย หรือภาพที่ 3 นักเรียนยังไม่เข้าใจในบทเรียน หากนักเรียนมีข้อสงสัย หรือยังไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่กบไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนและฝึกอ่านให้คล่องขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education